ครับวันนี้ผมรีวิวของเว่แฮเวโซซอบี้บริษัทเลโก้ครับราคายี่สิบห้าบาทแกะมือครับ นี่ไง มีคู่มือไหมครับ นี่ก็ก็แกะคู่มือหาคู่มือเจอแล้วคู่มือ มาดูวิธีการต่อกันเถอะ เถอะครับไม่ได้บ้าจูฟี่เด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  เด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  ถูกต้อง นี่ครับเลโก้ คุณรู้ไหมครับเลโก้เลโก้คนนี้จะโหจับวัดยี่สิบบาทครับวัดที่คุณครูรู้จักยาดีครับไม่ได้ครับ เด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  นะครับ ต่ออือต่อก่อครับ ต่อซอบี้ ตอนนี้ผมจะหาเรียกตุ๊กตาเอ๊ะครับ ว่าที่ว่าอีเรารู้จักกันดีคือเมื่อเอ๊ะ นะครับเออต่อต่ออยู่นะคะ รอหน่อยนะคะ นี่ครับจีครับ นะครับ ครับรอก่อนได้ไหมครับ ได้ ได้มาแล้วเดี๋ยวก็อีกทีนะครับขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ สะขอโทษด้วยนะคะโหต่อนานหน่อยนะคะ ต่อไปต่อมือ นะคะ ต่อมือนะคะต่อต่อแบบนี้นะคะ ต่อง่ายอยู่นะคะมือ มือ มือนะคะอุ้ยแกะง่ายนะคะอุ้ยเจ๊จ้าซอบี้อย่าทำแบบนี้สิ นะคะอุ้ยเจจ้าซอบี้ใส่ไม่ดี ว่าไปนะคะ เจต่อเสร็จแล้วซอบี้ แวะจากนั้นก็ต่อหัว ไปเบซูเปอร์ซอบี้นะคะ และต่อไปเขาต้องมีดิปื้อปื้อปื้อเห็นต้องถือปืนนะ เข้าใจไหมซอบี้คุณซอบี้ไม่เบื่อไว้ห้า นะคะ ต่อไปดูค่าต่อกันเถอะ หนึ่ง ต้องหาดีเพราะว่า อันนี้ก็เป็น นี่ครับไม่ได้ เดอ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  เออเตอเตอ เออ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  ขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีเวลาหาคลิปบ๊ายบาย ปากกาขอขอจบแค่นี้นะคะบ๊ายบาย